Really going in.
วันนี้พามาเที่ยว Shellharbour Beach นะคะ Shellharbour Beach วันนี้อากาศดีมากๆเลยทุกคน ดูนะคะอะไรบนหาดไอ้โน่ อะไรเต็มหมดเลยทุกคน มัน เต็มทะเลหมดเลยค่ะ มันเป็นถุงลมนะทุกคนเป็นถุงลม ที่แตกเขาบอกว่ามันสามารถที่มีชีวิตอยู่ น่ะเห็นไหม มีชีวิตนะทุกคน อะไรกันหุ่นยนต์เลย เหมือนหุ่นยนต์เลยค่ะ ลมแรงมากนะทุกคนนะ ทะเล Shellharbour ค่ะทุกคน ยามเย็นนะคะยามเย็น อากาศดีมากนะคะ เราก็พากันมาเดินที่ ทะเลนะคะทุกคน ก็เลยมาเห็นไอ้เขียวๆเนี่ย ก็เลยจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเต็มหาดหมดเลยจ้า จะได้ยินไหมนี่ลมแรงเกินนะคะ มันยังมีชีวิตอยู่นะทุกคน มันมีสายระยงระยางด้วย มีนกซิเกียวด้วยมีนกนางนวลเต็มหมดเลยค่ะ วิวท้องฟ้าสวยสดใสเลยทุกคน ทะเลใกล้บ้านนี่แหละค่ะไม่ไกลขับรถมาแป๊บเดียวก็จะเจอทะเล Shellharbour นะคะ บ้านเราติดทะเลนะทุกคน ก็ ขับรถมาประมาณ20 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ทางนี้ค่ะทุกคนนะคะเราอยู่กันทางนี้เราเดินกันอยู่ทางนี้นะ ทะเลทะเล
Longer,
Have to bring my selfie new one นะ อากาศดีๆกันค่ะ อากาศดีมากเลยแต่จะให้ดูข้างหน้าดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ Here look here คนก็มาเล่นน้ำกันว่ายน้ำ เล่นน้ำกันเนาะ วันนี้วันอาทิตย์นะทุกคนเนาะก็ พาครอบครัวมาเล่นน้ำกัน โซนนี้ไม่ค่อยมีไอตัว ที่เป็นพิษนี่เขียวๆบนหาดนะ
เสร็จแล้วก็ มาอีกฟากหนึ่งนะคะทุกคน อีกฝั่งทะเลนี้นะคะ อันนี้ฝั่งทะเลหนึ่งเราเดินมาสุดตรงนี้ คนแยะอยู่นะคะทุกคน คนแยะ ครัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานหิน ลานหิน ฝั่งนี้นะคะ ดูหินนะคะ ว้าว โอเค กว้างใหญ่มากเลยทุกคน น้ำเย็นๆนะคะ น้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลย กับบรรยากาศ ทะเล Shellharbour นะคะ บรรยากาศ Shellharbour เลยนะคะ สวยๆนะ มันก็จะมีสาหร่ายทุกคน สาหร่ายก็สวยงาม มีทั้งหอยด้วยนะคะทุกคน หอยเล็กๆนะคะ เล็กเต็มหมดเลยค่ะ หอยเต็มเลยทุกคน น้ำใสแจ๋วเลยนะคะ สาหร่าย หอยเต็มหมดเลย โอเค ทางนี้นะคะ อากาศดีๆค่ะทุกคน ดู ถ่ายรอบๆนะคะ ถ่ายรอบๆตรงนี้กันเลย ให้ทุกคนได้ดูนะคะให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศรอบๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ